ฮะ อย่าใส่ ครับครับอ๋อ เร็ว
เอฟมันมาเลี้ยงนมค่ะวันนี้
หอมจังวะ เฮ้ยอย่าใส่ซอส
มันกินซอสมะเขือเทศเว้ย
แบ่งกันกูแดกคำหนึ่ง
อ๋อ
มีคนเลี้ยงค่ะวันนี้
เอา น่าตกใจ ไลฟ์เหรอ
ไล
กระทะเดียวพอกินเหรอ
วันนี้พิมพันธ์เลี้ยง
ถ่ายรูปให้หน่อยรูปหนึ่ง ถ่ายพวกเราอ่ะ35 คนอ่ะ
วันนี้พิมพันธ์เลี้ยง
มีคนเลี้ยงค่ะก็เลยมา
ใครวะ
ขอบคุณนะคะ
ใครเลี้ยงวะ
เดี๋ยวไลฟ์
ไหนไปเบิ้งผู้เดียว
คลิปวิดีโอไม่ดูแลลูกหลาน
วันนี้ไม่มีลูกมาด้วยนะคะก็เลยไม่สนใจอะไร ไม่มีเด็กมา
ถ่ายรูปหน่อยมา ถ่ายให้มา หนึ่งหนึ่งเท้าหนึ่งคนเดียว หนึ่งชูชู
อุ้ยไม่กล้าถ่ายคนเดียวไม่เอา
โชว์ตาด้วย มันจะตัดตอน
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เรือไปสวยที่หนึ่งเกี่ยวที่หนึ่งน้ำงาม ดูหน้าสิ หน้าหนึ่งหน้า
ดูหน่อย
เกี่ยวได้หนึ่งค่ะคนเลย
ลบของลบจากอายค่ะวิวกล้องสดนะเอากล้องสดดูกันนะดำเลย อุ้ยฉันถ่ายคนเดียวเลยสูฉันไม่มาก ถ่ายอ้อม
ไร
ไม่ตกตามมานะ
ทำไม ใช่ไหม
ใครมีปัญหา inbox
ก็หารสี่เนาะเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
25
โอ้ยไม่เอาคนเดียว
โจ้อะโจ้อะ
ไม่เอา อุ้ยไม่เอาไม่ถ่ายคนเดียว
เออใช่ใครทั้งคนเลย ไม่บอกวะ
หนึ่งสอง สอง
ถ่ายอีกอยู่ถ่ายอยู่
โอ้ยกลับบ้านแล้วไปไหนต่อ ที่ไหน
โอ้ย
ไปไหนต่อ
ดูหน่อย
ทุกวันต่อ
เฮ้ยกูรู้จักหาข้าวมะเฟือง
ดูได้อยู่
ไม่ถึงขานะ
ถึงไหม
เลนเราอ่ะใกล้ๆพี่แบบเดียวไม้อ่ะ ไม่ได้นะนี่
เดี๋ยว
ถ้าไล่ขาแล้วหน้ามันนี่
เอาแต่หน้าก็ได้
โอ้ย
จะเจ้าเป็นปีแปด แต่กราบ เห็นเวลาถ่ายรูปกับเด็กแล้วมันทำไมต้องมองตัวอย่างนี้วะครู
ไปกัน
อัตโนมัติ
เออลูกไง
เจ้าเขียนอะไร
ค่ะ โอ้ยกินหมดแล้วเมื่อกี้อร่อยมากเลย
มามา ขอ
บ๊ายบายค่ะ